สวัสดีค่ะ กลับมาพบการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำสัปดาห์กันนะคะ หลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น จะมีข่าวอะไรที่เป็นข่าวเด่นกันบ้าง ช่วงนี้ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ฮือฮานะคะคุณปู่วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ แก้เคล็ดด้วยการจัดงานศพให้กับตนเอง นอนเสียชีวิตในโลงศพ หามไปเผาด้วยเชิงตะกอนแบบโบราณ ตามประเพณีไทยยวนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าดร.อุดมสมพรอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ อดีตสมาชิกสมัชชาสภาร่างรัฐธรรมนูญ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์จิปาถสถานบ้านคูบัว ได้จัดงานฌาปนกิจศพให้ตนเองนะคะ ที่บริเวณสวนโคตรง่าวรำลึก ตำบลคูบัว อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ โดยมีนายณรงค์คลองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ภรรยา ลูกๆ รวมไปถึงญาติพี่น้อง และประชาชนชาวไทยยวนมาร่วมกันจัดกิจกรรมจำนวนมากนะคะ บรรยากาศก็เป็นไปตามประเพณีค่ะ โดยมีดร.อุดมสมพร ลงไปนอนในโลงศพ แล้วใช้ผ้าคลุม ก่อนที่จะมีผู้เข้าร่วมงานนะคะ หามศพไปที่เชิงตะกอนที่จัดเตรียมไว้ โดยมีพระสงฆ์สี่รูป สวดบังสกุลเป็นและบังสกุลตายดร.อุดมสมพรกล่าวว่า เป็นประเพณีคนไทยดั้งเดิมค่ะ ถือเป็นกุศโลบาย และภูมิปัญญาของไทยโบราณ ที่เมื่อยามเคราะห์หามยามร้าย ก็มีการทำนายทายทักว่าอายุจะสั้น ก็มีการแก้เคล็ดอย่างหนึ่ง คือการทำบังสกุลตายบังสกุลเป็น แต่สำหรับตนนั้นไม่ได้ไปทำที่วัด ตามที่เกจิอาจารย์ หรือหมอดูทั้งหลายได้ทายทักไว้ ว่าจะต้องไปทำที่วัดตามที่ทำนายไว้แต่ตนจะมาทำที่สวนโคตรเง่ารำลึกในตำบลคูบัว เพราะเป็นประเพณีไทยยวนโบราณ การเผาศพมักจะเผาในที่ของตนเองของใครของมัน ไม่ได้ไปทำที่วัด แต่จะนิมนต์พระจากวัดมาที่เชิงตะกอนที่ของแต่ละคน สำหรับงานศพของไทยยวนจะไม่ทุกโศก ไปช่วยงานศพจะแต่งกายตามปกติ ใส่สีอะไรก็ได้ ไม่ต้องใส่สีดำหรือสีขาวเท่านั้น เวลาไปแล้วจะไปช่วยเผาศพกันจริงๆ โดยนำมีดไปคนละหนึ่งเล่มนะคะ เพื่อตัดท่อนไม้ข้างทาง หรือกิ่งไม้นะคะถือไปด้วย โดยมีธูปคนละหนึ่งดอก ไว้ไปวางที่เชิงตะกอนเพื่อช่วยกันเผาศพ สำหรับงานนี้นะคะได้รักษาประเพณีโบราณไว้ ให้ลูกหลานได้เห็นว่าคนเก่าก่อนของเราได้มีวิธีการเผาศพอย่างไร ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการแก้เคล็ด เนื่องจากตนเองเกิดเจ็บป่วยมานานแล้วค่ะ และมีความรู้สึกว่าน่าจะตายแล้ว เมื่อตอนอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งตอนนี้อายุใกล้ เจ็ดสิบสอง ปีแล้ว ก็เลยชิงตายเสียก่อน โดยมีตัวเองตั้งเป้าไว้นะคะว่าจะอยู่ให้ถึง หนึ่งร้อยหก ปี ถ้าตายไปแล้วเกิดใหม่ ผมก็จะมีอายุอีก สามสิบสี่ ปี ก็ยังเป็นหนุ่มยังไม่ตาย คือการถือเคล็ด นอกจากการถือเคล็ดตามมาก็คือการรักษาภูมิปัญญาของคนไทยยวน ให้ลูกหลานได้รู้ได้เห็น ส่วนใครจะว่าเป็นเรื่องแปลก ก็เป็นเรื่องของเขา เพราะสิ่งเหล่านี้คนไทยหลายคนก็ยังคงทำกันอยู่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำให้ตรงหลักพระพุทธศาสนาที่ว่าอย่าประมาทในความตายต้องตั้งมั่นในมรณสติ ต้องถือความตายและให้รู้ว่าตัวเองจะต้องตาย คุ้นเคยชินกับความตาย จึงทำทุกอย่างให้เหมือนกับโบราณ ทำเหมือนตายจริงๆ ซึ่งในพิธีก็จะมีผ้าจกคลุมศพพื้นละหนึ่งล้านบาท สำหรับคลุมหีบศพ ซึ่งผ้าผืนนี้ผมใช้คลุมศพแม่ของผมมาแล้ว ต่อมาก็จะเป็นผมซึ่งผ้าก็จะมีลักษณะจกด้วยมือ ทอกันสี่คน มีความยาวในการจกด้วยมืออย่างสวยงาม มีความยาว สอง เมตร กว้าง แปดสิบ เซนติเมตร มีลวดลายการทอสวยงาม ทอด้วยเส้นใยไหมสีธรรมชาติ ใช้เวลาทอกว่า เจ็ดร้อย วัน ผ้าทอผืนนี้เอาไว้จัดแสดง ที่ไหนต้องมีการประกันความเสียหาย ไว้ที่ราคา หนึ่งล้านบาท ไม่มีที่ไหนที่จะมีผ้าคลุมศพผืนละ หนึ่งล้านส่วนสวนโคตรเหง้ารำลึกแห่งนี้มีเนื้อหาให้คนที่ต้องการรักษาเรื่องพฤกษศาสตร์ มีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้โบราณ และพุทธศาสนาเกี่ยวข้องกับชีวิตเรื่องของศาสนา มีองค์พระพุทธรูป รูปปั้น รูปแกะสลักด้วยหิน เรื่องของภาษาไทยยวน ให้รุ่นหลานได้เข้ามาศึกษา และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้ที่เดินทางไปมา เพราะเป็นสถานที่ร่มรื่นค่ะ
โอ้น่า อ่าค่อยๆค่อยๆย่างค่อยๆย่างสบายเด้อความเจ็บจะได้ความใครจะมีเด้อ
ภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภคว
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
หน่วยงานภาครัฐและเอกชนมอบเงินช่วยเหลือ เด็กที่เป็นโรคหูหนวกแต่กำเนิด ด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้รับการร้องขอจากนาย ณัฐิพัฒน์และ นางสาวพันวดีทรัพย์จินดาให้ช่วยเหลือเด็กหญิงวิมลรัตน์ ทรัพย์จินดาบุตรสาวอายุสองปีเศษอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบหกทับสาม ถนนบ้านปากแรดตำบลบ้านโป่งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ซึ่งป่วยด้วยโรคหูหนวกแต่กำเนิดจะต้องเข้ารับการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดฝังเครื่องประสาทหูเทียมณโรงพยาบาล ราชวิถีโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกำหนดทำการผ่าตัดโดยมีค่าใช้จ่ายประมาณเกือบหนึ่งล้านบาท แต่เนื่องจากบิดามารดาของเด็กหญิงวิมลรัตน์มีรายได้ไม่เพียงพอที่จะใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดรักษา ในเบื้องต้น ได้ขอรับการสนับสนุนจากองค์กรภาคเอกชนในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งและอื่นๆตามกำลังของบิดามารดา ได้เงินมาเป็นค่ารักษาจำนวนหนึ่งซึ่งก็ยังขาดอยู่อีก ในการนี้นายชมชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี และ นางสายฝนบุญญานุศาสตร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีได้ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาประกอบด้วย เหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีสโมสรโรตารี่พอยราชบุรี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี โรงพยาบาลราชบุรีได้ร่วม การจัดหาเงินได้จำนวนหนึ่งซึ่งได้กำหนดมอบเงินให้บิดามารดาของเด็กหญิงวิมลรัตน์ ทรัพย์จินดาณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีในวันอังคารที่สิบกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ผมคิดว่า ผมจะไม่หยุด มีปัญหาให้ใคร ผมก็ พยายาม ผมก็ไม่คิดว่า สังคมจะช่วยครอบครัวเราได้มากขึ้นน้องจะต้องโตขึ้นเป็นบุคคลที่มีคุณภาพของสังคม
ผู้แทนพระองค์มูลนิธิ Miracle of Life ได้เปิดโครงการหนึ่งใจติวให้น้องที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งจังหวัดราชบุรีนะคะทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระกรุณาโปรดให้นายธนาชัยประสิทธิ์รองประธานกรรมการบริหารบริษัทโอสถสภาจำกัดผู้อำนวยการโครงการหนึ่งใจเพื่อการศึกษาของมูลนิธิ Miracle of Life เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมกวดวิชาตามโครงการหนึ่งใจติวให้น้องที่จังหวัดราชบุรีโดยมีสสมานิตนพอมรบดีสสราชบุรีเขตหนึ่ง ร่วมในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดราชบุรีโดยมีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกในจังหวัดราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้กว่า สี่พันหนึ่งร้อย คนซึ่งกิจกรรมจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายนนี้นายชนชื่นบุญญานุสาสน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ว่าอันเนื่องมาจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาต่อการพัฒนาประเทศและสังคมทรงพระกรุณาโปรดให้มูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีร่วมกับบริษัทโอสถสภาจำกัดและสถาบันกวดวิชาชั้นนำอาทิสถาบันกวดวิชาเจียโรงเรียนกวดวิชาภาษาอังกฤษคูลิลลี่และอาจารย์ชัยจัดกิจกรรมติวเข้มเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่มาพร้อมกับเทคนิคและวิธีพิชิตข้อสอบจากติวเตอร์ที่มากประสบการณ์ให้กับน้องๆในทุกภูมิภาคของประเทศที่ไม่มีโอกาสกวดวิชาจากสถาบันกวดวิชาใดๆมาก่อนอย่างใกล้ชิดแบบตัวจริงเสียงจริงนะคะ
มาเป็นผู้แทนเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหนึ่งใจอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อเองและเป็นกำลังที่สำคัญเยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการให้การดำเนินงานในโครงการ
ด้วยนะคะซึ่งเนี่ย
ครับ
จะมี
นักเรียนเข้ามาสู่โครงการหนึ่งใจติวให้น้องประมาณสองเพราะฉะนั้นที่เข้ามาสู่โครงการนี้แล้ว
ค่ะ
อยาก
บ้านของเราสืบต่อไปนะคะ
เพราะว่า Smart Lady ไม่ใช่ธรรมดา
ค่ะ
เนี่ยคุณหนูที่นั่งอยู่นี้นะครับ อยากจะเป็นผู้หญิง ที่สวยแขนงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์
ความไหนคะ
ไปดูกันที่จิ้งจกประหลาดนะคะ ตัวเป็นสีแดง ลูกตาเป็นสีทองนะคะ ชาวบ้านเชื่อค่ะว่าจะนำโชคลาภมาให้กับผู้ที่พบเห็น มาดูกันที่เรื่องของจิ้งจกประหลาดนั้นนะคะ เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สองทับหนึ่ง หมู่ที่หก บ้านหนองไผ่ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งเป็นของนางมานะเศรษฐี อายุ ห้าสิบสาม ปี และเป็นผู้ที่จับจิ้งจกสีแดงตัวนี้มาใส่ไว้ในขวดโหลเพื่อเก็บไว้ดู เนื่องจากไม่เคยพบเห็นจิ้งจกที่มีสีแดงแบบนี้มาก่อนค่ะ โดยนางมานะได้เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังนะคะว่าเมื่อคืนตอนประมาณสองทุ่มค่ะ ตนได้เข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำก็ไปพบเจอกับจิ้งจกประหลาดตัวนี้เข้านะคะ เกาะอยู่ที่บริเวณผนังห้องน้ำ ตนเห็นว่าตัวจิ้งจกเป็นสีแดงทั้งตัว และดวงตายังเป็นสีทองวาว ซึ่งแปลกไปจากจิ้งจกทั่วไป ตนจึงจับออกมาใส่กรวดโหลให้คนในบ้านได้ดูกันค่ะซึ่งทุกคนก็บอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะเพราะปกติจิ้งจกส่วนมากก็จะเปลี่ยนสีไปตามพื้นที่ที่เกาะแต่จิ้งจกตัวนี้ไม่มีการเปลี่ยนสีเลยค่ะจนถึงตอนนี้นะคะตัวก็ยังคงเป็นสีแดงอยู่เหมือนเดิมทั้งที่ผนังห้องน้ำนั้นเป็นสีขาวซึ่งมีชาวบ้านที่ทราบข่าวนะคะต่างก็เดินทางมาพร้อมกับพากันมาถ่ายรูปเก็บไว้เนื่องจากไม่เคยเห็นจิ้งจกตัวสีแดงและตาสีทองแบบนี้มาก่อนเชื่อว่าเป็นสัตว์นำโชคมาให้กับชาวบ้านโดยชาวบ้านบางคนนะคะเมื่อได้เห็นก็ตีกันเป็นเลขเด็ดต่างๆนานาเนื่องจากความแปลกประหลาดของจิ้งจกที่มีสีไม่เหมือนกับจิ้งจกทั่วๆไปนั่นเองค่ะ
จับไม่ได้โอ้โห ก็กำลังอาบน้ำอยู่เกาะอยู่ในฝาผนัง ห้องน้ำอ่ะ
อืม แล้วแล้วมันมีลักษณะยังไงอะคะ
ก็เห็นเป็นสีแดงสวยมากเลย
อืม
ก็ตกใจ ก็เลยให้ใครจับก็มีใครจับก็อธิษฐานว่า แบบว่าถ้ามาให้โชคให้ลาภมีบุญอะไรก็ขอให้จับได้ง่ายๆหน่อยก็จับ
อ๋อจับได้เลย
ค่ะ จับได้เลย
อืมแล้วลักษณะนี่มันมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เกิด ก็ เกาะอยู่เฉยๆ
ไม่ใช่ตัวมันนะ
ตัวก็แดง
แล้วหน้าตามัน
ก็เหมือนเดิมเงี้ย ก็อย่างที่เห็นเงี้ย
คือตามันเป็นสีอะไร
ก็กลางคืนก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อ๋อ
อืม
ก็เกิดมาอายุห้าสิบสามแล้วก็เพิ่งเห็นเนี่ย
อืม
<laughs>
เห็นว่ามันแปลกก็เลยจับมามาไว้
จับเอามาไว้ อ่ะ
ให้โชคให้ลาภอยู่เฉยๆ
กรมการทหารช่างค่ะได้ทำพิธีวางพวงมาลาวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระกำแพงเพชรอัครโยธินค่ะ กรมการทหารช่างประกอบพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินพระบิดาเหล่าทหารช่างโดยมีพลโทปัทมพงศ์ปฐมพัฒน์เจ้ากรมการทหารช่างเป็นประธานกล่าวสดุดีและวางพวงมาลาของกรมการทหารช่างต่อจากนั้นเป็นการวางพวงมาลาของผู้บัญชาการกองพลทหารช่างผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารช่างกรมการทหารช่างผู้บังคับการกรมการทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ ผู้บังคับการกรมการทหารช่างที่ ยี่สิบเอ็ด นายกสโมสรโรตารี่ราชบุรีผู้อำนวยการสำนักงานไปรษณีย์เขตเจ็ดราชบุรีโทรศัพท์ราชบุรีนายสถานีรถไฟราชบุรีประชาสัมพันธ์จังหวัดราชบุรีและผู้จัดการธนาคารออมสินราชบุรีณบริเวณหน้าพระอนุสาวรีย์พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินหน้ากองบัญชาการกรมการทหารช่างค่ายภาณุรังสีจังหวัดราชบุรี ในวันที่ สิบสี่ กันยายนเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ผู้ทรงวางรากฐานกิจการของเหล่าทหารช่าง กิจการรถไฟ กิจการธนาคารออมสิน กิจการสื่อสาร และไปรษณีย์โทรเลข ตลอดจนกิจการโรตารี่ในประเทศไทย ให้เจริญรุดหน้า ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศค่ะ
และในด้านต่างๆดังนี้ ด้านการรถไฟ ต่างของกรมรถไฟหลวงถึงเก้าเดือน ด้านวิทยุโทรเลขและการไปรษณีย์ เมื่อดำรงตำแหน่งจนกระทั่งสามารถเพิ่มยอดเงินฝากได้อย่างรวดเร็ว จากที่ แปดสิบ และได้ทรงก่อตั้งสโมสรโรตารี่แห่งประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งจเรทหารช่าง ได้ปรับปรุงขีดความสามารถ
มาถึงช่วงสุดท้ายของการสรุปสถานการณ์ข่าวประจำสัปดาห์แล้วนะคะ หากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ได้ออกอากาศไปแล้วนั้น คุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะ คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ซี ที วี ทู ยู ดอท คอม แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสาร เลขหนึ่งช่องทางที่ช่องทางของ Facebook ค่ะ คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอช ซี ที วี นิวส์ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันค่ะเช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบรอดแบนด์จำกัดหรือ เอช ซี ที วี ของเรานะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการและรายละเอียดต่างๆได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะดิฉันกาญจนาสิมมาและฝ่ายข่าว เอช ซี ที วี ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ